พ่อแท้ๆจีจี้สุพิชชาเปิดแชทสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกสาวเหมือนส่งสัญญาณ อัปเดตข่าวล่าสุดสื่อมวลชนต่างมารอทำข่าวการเดินทางมารับศพจีจี้สุพิชชาและอิคคิวภูมิพัฒน์ ในช่วงเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งครอบครัวของจีจี้สุพิชชา บางส่วนได้เดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่คอนโดย่านอโศกทั้งนี้ปรากฏว่ามีญาติของอิคคิวภูมิพัฒน์ เดินทางมาติดต่อขอรับศพแต่อย่างใด เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีที่ห้องสุดท้ายหรือห้องรับศพณโรงพยาบาลรามาธิบดีนายชินโชติปรีดาเจริญ อายุ ห้าสิบแปด ปีพร้อมด้วยนางสาวชุติการธีรโรจนพงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปีบิดาและมารดาของจีจี้สุพิชชา และนายกีรติอาจหารอายุ สามสิบเก้า ปีพ่อเลี้ยงนำพระสงฆ์จำนวนหนึ่งรูปเดินทางมารับร่างของนางสาว สุพิชชาปรีดาเจริญหรือจีจี้อายุ ยี่สิบ ปีผู้เสียชีวิต ในขณะที่นายชินโชติพ่อของจีจี้สุพิชชาได้นำแชทจากโทรศัพท์ที่คุยกับลูกสาวครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที ซึ่งลูกสาวได้แชร์ location คอนโดที่อยู่อโศกและเลขห้องมาให้ก่อนจะส่ง ผลิตภัณฑ์ที่ลูกสาวจะทำขายมาให้พ่อดูซึ่งตอนนั้นพ่อไม่ได้ตอบกลับไป พร้อมกับเปิดเผยว่า location ที่ลูกสาวส่งมาให้นั้นเพราะว่าวันอาทิตย์นี้ตนเองจะไปนอนเป็นเพื่อนลูกสาวที่ห้องที่เกิดเหตุ อุเนื่องจากลูกสาวได้บอกไว้ว่าอยากให้พ่อมานอนเป็นเพื่อนบ้าง คุณพ่อยังเผยอีกว่าที่ผ่านมาลูกสาวไม่เคยขอให้ตนเองไปนอนเป็นเพื่อนมาก่อน แต่ตนก็ไม่ทราบว่าทำไมครั้งนี้ถึงขอให้ไปนอนด้วย อีกทั้งตนเองไม่ทราบมาก่อนว่าลูกสาวคบหากับแฟนหนุ่ม ถ้าตนเองรู้เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น และที่ผ่านมาตนมองว่าลูกสาวยังเด็กยังไม่ควรมีแฟน ส่วนสาเหตุที่ลูกสาวไม่บอกว่ามีแฟน เพราะกลัวว่าพ่อจะเสียใจส่วนผลิตภัณฑ์ที่ลูกสาวส่งมาให้นั้น ก็เป็นปกติเวลาที่ลูกสาวจะทำอะไรก็จะมาปรึกษาตนเองตลอด จากนั้นได้เคลื่อนร่างของน้องจีจี้ขึ้นรถเพื่อไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดพระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐมโดยแม่น้องจีจี้อุ้มรูปถ่ายนำหน้าโลงศพและร้องไห้ออกมาตลอดเวลา คุณพ่อก็เดินตามโลงศพและเมื่อยกโลงขึ้นรถพ่อได้ลูบเบาๆไปที่โลงก่อนเช็ดน้ำตา ด้านพ่อเลี้ยงของน้องก็คอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในทุกขั้นตอน